โหทำไมแกไม่ทำคลิปนั่นเหรอ แกน่ะควรจะทำคลิปตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว แต่แกบอกจะไม่ทำ
ก็คนมันขี้เกียจจะให้ทำไงเล่าหนังสือก็มีงานก็มีโหแทนที่แกจะทำคลิปไว้ให้ก็ได้กัน ไปต่อสู้
โห ก็บอกแล้วไงว่าให้ทำคลิป
แทนที่จะทำไม่ทำ ไม่ทำไม่ทำไม่ทำ
ก็ดีไม่เมานี่สิไม่ทำคลิป
ไม่ทำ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 ไม่ทำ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 
โห นี่คือบทลงโทษสำหรับคนที่ไม่ทำคลิปเข้าใจไหมถ้าแกไม่ทำคลิปกันหนูฉันจะลงโทษแกอีกเข้าใจไหมไอ้จีรอด ฮะ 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 อย่าบอกนะว่า
มันใช่แล้วฉันจะทำ Q&A แกน่ะ หุบปากไปเลย ฉันทำของฉันแล้ว
มันทำคลิปกันเลย
โอเค ท้ายคลิปนี้เราทำ Q&A แล้วนะ ใครอย่าว่าผมนะทำไมไม่ทำคลิป โอเคผมทำคลิปแล้ว เดี๋ยวตอบคำอยากถามอะไรถามมาเลย